สวัสดีครับครูพละพาติวครับวันนี้ครับมาพบกับข้อสอบวันละข้อวิชาเอกพละศึกษานะครับอยู่ใน อี พี ที่ สิบแปด แล้วนะครับ อี พี ที่ สิบแปด จะเป็นข้อสอบเรื่องใดครับเดี๋ยวเราไปฝึกทำกันได้เลย นะครับอ่ายังอยู่ในกีฬาเซปักตะกร้อตามเดิมนะครับใน อี พี ที่ สิบแปด เขาถามว่า กีฬาเซปักตะกร้อเนี่ยนะครับ ทำการแข่งขันกี่เซตครับทำการแข่งขันกี่เซตอ่ากอไก่หนึ่งในสามเซตขอไข่สองในสามเซตคอควายสามในห้าเซตงองูสี่ในห้าเซต นะครับมันทำการแข่งขันกี่เซตเพราะว่าใน อี พี ที่ สิบเจ็ดเนี่ยเรารู้ไปแล้วใช่ไหมว่าแข่งขันเนี่ยไม่รู้กี่นาทีมันไม่ได้แข่งขันเป็นเป็นนาทีใช่ไหมแต่มันแข่งขันกันเป็นเซตนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากรู้มากเลยว่ามันทำการแข่งขันกี่เซตนะครับอ่าเรามาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยกีฬาเซปักตะกร้อทำการแข่งขันกันทั้งหมดสองในสามเซตนั่นเองนะครับสองใน สามเซตนะครับเซตละกี่คะแนนเซตละ ยี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับอ่านี่ก็คือที่มาที่ไปนะครับเกี่ยวกับกีฬาเซปักตะกร้อทำการแข่งขันกันสองในสามเซตนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครูพละพาติวและสามารถสั่งซื้อวิชาเอกพละศึกษานะครับ หนังสือวิชาเอกพละศึกษาได้ที่เตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษาตามเพจด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ